บรรยากาศที่สวยครับ ล่างเป็นเหมืองแร่ ดอกปอเทืองครับ สวัสดีครับ หากินเรื่อยไปครับ ชิตชัยอุทัยธานีครับวันนี้ แถวเหนือครับ สัมผัสเมือง หนาวครับ แม่เมาะลำปางครับ วันนี้ผมมาอบรมที่ ลำพูน เขาพามาเที่ยว ชม โรงไฟฟ้าแม่เมาะครับแล้วมี สวนดอกไม้สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ครับ สวยงาม
ยังอยู่ยังไม่หมด ยังกลับกันไม่หมด
<laughs> นี่มาอบรมด้วยกันครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้ดู สวยงามครับเนี่ย สวยสวย สวยไหมครับ เยี่ยมเยี่ยมนะมาอบรมด้วยกันครับ นี่ครับ ทางเข้าครับ ถ่ายเห็นด้วย นี่ครับดอกไม้ สวยครับ เดี๋ยวไปดูดอกบัวตองครับ ชมดอกบัวตองกัน โอ้ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูดอกบัวตองครับ
โอเค
ทุ่งบัวตองกำลังบานสะพรั่งเลยครับ เดี๋ยวไปดูครับตรงนู้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกบัวตองก็กำลังบานเต็มที่เลยครับ ช่วงนี้ก็พฤศจิกาครับนู่น ข้างล่างอาจจะเป็น เหมืองครับ ที่เขาเหมืองขุดเหมือง ในข้างล่างนะครับทุ่งบัวตองอยู่ข้างบนนี่ครับ สวยงามครับ นู่นครับยาวเหยียดไปนู่นทุ่งบัวตองครับ สุดหูลูกตาเลยครับ เดี๋ยวไปดูนู้นครับ อยู่ในเขาแล้วครับเนี่ย เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ ไหนๆได้มาเที่ยวแล้วถ่ายคลิป ลงให้ดูเพื่อนๆได้ดูกันเลยครับ นู่นครับ เหมืองอยู่ข้างล่างนะครับ นี่จะเป็นดอกบัวตองเต็มไปหมดนะครับ นี่ครับ เราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ครับ มันก็จะเป็นเขื่อนครับ นี่ครับดอกบัวตองเต็มไปหมดนะครับ ทุ่งดอกบัวตอง เหลืองครับ มันเป็นเขื่อนครับในเขาเนอะ สวยครับนู่นข้างล่างเป็นเหมือง ไปดูกันต่อครับ ครับ มีจุดหนึ่งครับที่น่าเที่ยวครับ สวยครับ
ยืนตรงมันเคารพธงชาติ
ก็ดับไฟครับ
ไม่ค่อยจะมีท่าเท่าไหร่ถ่ายรูป ส่วนใหญ่แล้วจะตรง
เขาดับไฟ ดับสายกลางคืนจะสวยนะ สวยครับ คืนจะสวยมาก
ถ่ายผ่านตัวเอแบบนี้นะ เดินไปกระเป๋าอยู่นี่
นะครับ ทางคืนจะสวยมากเลยนะเขาว่าดับไฟเพราะกลางคืนสวยมากเลยครับเนี่ย
ถ้าเกิดกลางคืนมันก็ไม่แสงแต่มันจะไม่เห็นหน้าเราอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ย ติดให้ติดครึ่งหัว
ติดหลอดไฟเต็มเลย
ไม่เอาหัวใช่ไหม
เอาก็คือปลายหัวนั่นไง แต่ให้กล้องถ่าย
นู้นครับ หอชมแต่คงไม่ขึ้นแล้วครับเหนื่อย ไป <laughs> สวยมากครับ ดอกดาวเรือง จะมีโคมไฟครับถ้ามากลางคืนน่าจะสวยน่าดู ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมครับไหนๆก็มานะครับ ที่แม่เมาะครับ ลำปางครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ต่อมาก็จะมีประดับไฟครับ ถ้าเรามากลางคืนมันจะสวยงาม นักท่องเที่ยวก็มา เริ่มมาแล้วครับ ดับไฟครับ สวยงามครับ ครับ นี่เราก็ จะมาอีกที่ครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยครับ แวะมาอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนครับ ไป มาแล้วเที่ยวให้คุ้ม ครับ สวยงามมากเลยครับ ไปเราเข้าไปไหว้พระนะครับ เราเข้าไปไหว้พระกันครับ ไปครับ ไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกครับ สวยงามมากเลยครับ องค์พระธาตุครับ ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ สวยงามมากครับ มีผึ้งด้วยครับนะมีผึ้ง ตรงนู้นก็ผึ้ง ขององค์พระธาตุครับ แต่จะมีโชคครับ มีผึ้งอยู่ครับ ผึ้งอยู่ที่ยอดพระธาตุ สีเหลืองอร่ามสวยครับ ธาตุหริภุญชัย สวยงามมากครับ ดูต่อครับ